นี่ครับคือ ที่ตาอวบได้มาเป็นสาย สายอ่อนครับสายอ่อนปั๊มเบรก ของรถเก๋งทั่วไปเรานี่แหละครับ เนี่ยตาอวบได้มา ของข้อต่อมัน แต่ตาอวบต้องไปเดิน เดินเดินสายแป๊บใหม่แล้วก็เดิน ไปปานหัวแป๊บใหม่ นี่คือสายอ่อนมันนะครับเนี่ยที่ที่มันติดอยู่กับ ดุมล้อเลย คือสายตัวสายอ่อนตัวเนี้ย เนี่ยสายอ่อนตัวนี้ถ้าเปรียบเทียบกับราคานะครับแพงมากเลยครับเนี่ย ก็อยู่ประมาณตัวหนึ่งประมาณสามสี่ร้อยอ่ะ สามสี่ร้อยบาทได้แต่ตะวบได้เป็นไปได้ของเก่ามาครับ คือซื้อไม่กี่บาทหรอกประมาณยี่สิบบาทนี่แหละครับ สองอันยี่สิบบาทนะครับสองอัน นี่ก็ประมาณนี้ครับ ได้มาจากโรงของเก่านะครับแหล่งที่หาอะไรของตะวบที่มาทำ atv เนี่ยโรงของเก่าทั้งนั้นนะครับ เราก็ จะมาใส่สายอ่อนแล้ว ได้เดินแป๊บมันเลยครับ เนี่ยครับต้องมืออาชีพจริงๆครับมาบานแป๊บเบรกนะครับ ถ้าคนไม่มีประสบการณ์ก็ถ้าบานไม่ดีไม่สวยจริงๆก็ ไม่อยู่นะครับน้ำมันเบรกซึมได้ ต้องคนมีประสบการณ์จริงๆนี่ตาอวบมามาให้ช่างบานให้เพราะตาอวบไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือตัวบานแป๊บนะครับ ช่างใหญ่ด้วยนะครับเจ้าของอู่เลยเนี่ยครับ อู่ซ่อมรถเนี่ยโดยตรงเลย
ไม่อยู่
หันหน้ามาทางนี้สิมันจะได้ เออมันไม่ย้อนแสงเออเนี่ย
มันไม่อยู่มันไม่อยู่
เออ
ขอที่แดดเลย
อืมเออ เออ เนี่ยต้องเข้าใจช่างครับ เพราะว่าช่างมันต้องมองใส่แดด เออเออเออ ยังว่าแล้ว
อืม สวย
สวยอะอยู่แน่นอน
อืม อืม
เนี่ยครับมันต้องอย่างนี้สิช่างอะ
นะเอามาเปี้ยเลยอืม
อืม
นิดเดียวนะฮะ
ใช่
อืม
ใช่โอ้โหแน่นอน
มาเปี้ย
จบแล้วใช่เปล่าช่าง
แล้ว
โอเค ขอบคุณมาก
ทีแรกตาอวบจะใส่ตัวล็อกด้วยครับไปมาไม่ต้องใส่แล้ว ไม่ต้องเลยรัดออกใช้สายรัดรัดไว้เลยครับไม่จำเป็น ไม่จำเป็นไม่จำเป็น เดินหาไปแกอยู่นี่
นี่ครับจบแล้วเดินเบรกเราก็เดินเรียบร้อยแล้ว ก็เอาน้ำมันเบรกมาใส่แล้วก็ไล่ลมเบรกได้เลยครับ
มันมากกว่า
เสร็จไปอีกแล้วครับหนึ่งอย่างครับนี่ คาร์ตะอวบก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว หวังว่ามันคงจะใช้ได้ดีนะ <laughs> สายคาร์ตะอวบ <laughs> ใครเขาทำกันบ้างมาเนี่ย มีคนทำเปล่าครับดูดิ ตรงนี้นะ ตัวต่อเอง ต่อสายคาร์ด มันไม่มีครับสายคาร์ดอ่ะ มันมีสายเก่า มีแต่หัวกับท้าย มันมีสองเส้นหัวกับท้าย ตะอวบเลยเอามาต่อกันเลย คงคิดว่าคงจะใช้ได้ดีเนาะ คงจะไม่ค่อยมีปัญหาเนาะ เพราะมันตั้งให้ตึงให้หย่อนได้นี่ ตั้งสายคาร์ดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เหลือท่อไอเสียคราวนี้ มาเดินท่อไอเสียกันเลยครับ จะทำเป็นท่อ วันนี้ตะอวบก็ไปดูนะครับ อยู่ที่โรงของเก่าจะไปหา มันตะอวบไปเห็นท่อพวกท่อ วี อาร์ ตั้งสองสามอันครับ ทิ้งทิ้งอยู่ วันนี้ตะอวบเข้าไปไม่เจอ ถ้าถ้าได้ท่อ วี อาร์ มาสวยเลยครับนี่ มีท่อพักด้วยไง ท่อสองจังหวะโดยตรง นี่เราจะเอาท่อเดิมมัน ท่อเดิมก็ทำแบบสไตล์สี่จังหวะครับ เป็นท่อ เขาเรียกอะไร ท่อแคทเหรอ แต่ท่อแคทก็ดีนะครับ โล่งดีออกดีด้วย แต่ตีอย่างเดียวมันเสียงดังไปหน่อย กำลังมันออกมาหมดไง มันดึงกำลังเครื่องออกมันได้หมดเลยอะ ท่อแคทอะ แต่ว่ามันเสียงมันดังนะครับ ใจอยากได้ท่อ วี อาร์ แต่ว่าไปดูมาแล้วมันไม่มีอะ เขาแสดงว่ามีคนเอาไปไปแล้วแหละ ดูๆ แล้วเดินท่อกันนะ ทำเป็นท่อแคทนะครับ ท่อสี่จังหวะ เดี๋ยวมาเดินท่อกันนะครับ เนี่ยครับตะวัวก็ทำละ ทำไส้เป็นเป็นรูปทรงกลวยครับเนี่ยไส้มันเห็นไหม ทางนี้ประมาณนิ้วหนึ่ง ทางที่มันจะออกนะครับนิ้วหนึ่ง นี่ทางที่เข้านะครับ นิ้วครึ่ง แล้วใช้ตะแกรงตาใหญ่อะครับ ตะแกรงตาใหญ่เลย ใหญ่ อันนี้ก็คือเป็นตะแกรงไส้กรองรถยนต์นะฮะ ไส้กรองสิบล้อมั้งอันนี้ สิบล้อหรือหกล้อนี่แหละ รูใหญ่ๆเลย นี่ครับนี่เห็นไหม ดูแบบนี้นะ ลองดูว่าเสียงจะดังเปล่าแล้วแล้วตัวจะอัดใหญ่ใหญ่แก้วเข้าไป ไปฟังว่ามันเสียงจะดังเปล่าครับ ลองดูเนาะ <laughs> โอเค แล้วเราไป หาที่จับที่ยึดมันเลยครับ <laughs> ใส่ไส้ ไส้ข้างใน <laughs> ไส้ข้างใน สวัสดีครับเราอวบทำไปเรื่อยวันนี้มา ดูว่า atv สี่คูณสี่ของตาอวบทำอะไรไปบ้างครับเนี่ย หายหน้าหายตาไปหลายวันเลยครับ แต่ก็ยังไม่เสร็จดีหรอกครับยังไม่เสร็จหรอกแต่ว่าตาอวบอยากลองไวๆ ก็เลย ติดถังน้ำมัน เดินสายน้ำมันเรียบร้อยแล้วครับ ท่อเสียเรียบร้อยปีก นี่ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว แต่เบรกจะลึกไปหน่อยอยู่ครับแต่ลึกไปหน่อยนึง หรือตาอวบอยากจะ ลองดูว่ามันจะวิ่งได้ดีไหม มันจะมีตรงไหนที่ให้ตาอวบได้แก้บ้าง แต่ตาอวบคิดว่ามันน่าจะวิ่งได้ดีอ่ะ เดี๋ยวเราลองดูว่ามัน มันจะเป็นยังไงมันจะวิ่งดีไหม เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลองดู ก่อนเลยครับ โอ้เบรกนี่ เยี่ยม
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
อ่ะ
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays.